สวัสดีครับ หุ้นรอบโลกมาแล้ววันนี้นะครับ เมื่อวานก็เข้าไปอยู่สิบกว่า สิบกว่าหุ้นนะครับ ไม่รู้สิบกว่าเท่าไหร่ หลุดนะครับ โอเค วันนี้ มาดูกันว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้ใครเล่นการพนันนะครับ และขอให้ทุกคน รู้ว่านี่คือ แนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ รีบตื่นเช้ามาก็รีบมาทำให้เลยนะครับ โอเค วันนี้ห้า สามนะครับ เด่น นะครับห้า ลอง สามนะครับ เจาะ เจาะจึกจึก ห้า เก้า ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเจ็ด สามเก้า สามสี่ สามแปด สาม เจ็ดนะครับ นี่นะครับ หุ้นรอบโลกวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ